ครับผม ครับผม
แซนหน้าบรรกาศ จัว ทิ้งคริ หาคุก แถบลงคุก ผ่านเลย 2 3ผ่าน
โอเคเข้า turn จั่ว ผมทิ้งเกตหนึ่งครับ
ครับ
ride เริ่มหลังจั่ว โอเคแล้วตีนะครับ8,000 van
เข้าครับ
เช็คได้เกตหนึ่ง
โอเคครับเช็คครับเกรด2ครับ
ผ่านเลยฮะ
ครับ แป้งมันต่อ ทิ้งนี่ ขอมือใบหนึ่ง
มือหนึ่งใบ โอเคผมให้ไปเกตสองครับ
โอเคแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน นี่ดีกว่า เอา drop zone ใบหนึ่งอะ
โอเค
แล้วก็ ตีละ10,000
แวนตีผม no guard ครับ
เช็ค PG
โอเค damage check ได้เกรดสอง
โอเคผ่านเทิร์น
เข้า turn จั่ว ผม ทิ้ง heal trigger ครับ
โอเคครับ
ride เกรดสอง skill เกรดหนึ่งโดน ride ทับผม counter blast จั่ว แล้วก็ ผม soul blast ครับถอนหนึ่งคนออกมาจากคุกแล้วก็ skill มาลงครับ soul blast ผมเปิดหัวกองสองใบเรียง เลือกว่าจะเรียงไว้ยังไงก็ได้
ครับ
โอเคแล้วก็10,000ตี van ครับ
แวน เข้า
เช็ค heal trigger ครับ heal ได้หนึ่ง damage พลังข้าง
เช็คครับ ฮิวได้เนาะ
ครับผม
11,000
โอเคคนนี้20,000 vanguard ครับ
20,000เข้าเช็คเนาะ เกรดหนึ่ง
โอเคผ่านเลยครับ
ทิ้ง คุกมีกี่ใบใบหนึ่งใช่ไหม
ใบเดียวครับ
ใบเดียว แป๊บนึงนะ ทิ้งฟอนต์ ใช้นี่ก่อน เอา trigger อ่ะมี
โอเค
trigger อะไรบ้างอ่ะ
มี heal trigger กับตัวเริ่มเกรดหนึ่งแล้วก็เกรดสองครับ
เอา heal trigger แล้วกัน
โอเค
แล้วก็อันนี้ตัว ตัวข้างตัวเรียตัวหนึ่ง แล้วก็ กองอีกตัวหนึ่ง
หัวกองนะครับโอเคได้เป็น PG ครับ
กองอีก
ได้เป็นคีครับ
3 4 5มือน้องกี่ใบอ่ะ
มือผมเหรอฮะ
7
มือผมมี8ใบครับ
8ใบเนาะ อันนี้สองอันรวมกันเป็นหมื่นเลยกันเนาะ5,000 5,000 23,000
โอเคเข้าเลยครับ
เช็คเนาะ ฮิว ได้ฮิวเนาะ
ครับ
พลังด้านนี้ เกรดหนึ่ง เกรดสอง
โอเคหนึ่ง damage ได้คีครับคีพลัง van
โอเค อันนี้28,000
ปล่อยครับได้คีพลัง van ครับ
แบนยืนเท่าไหร่ละ
30,000ครับ
30,000อ่อนยังเข้าอยู่38,000
การ์ดได้ heal trigger ครับ
โอเคผ่านเถอะ
เข้า turn จั่วครับ ทิ้งมือด้วยเกรดหนึ่งครับ ride เป็น Hexaorb skill เกรดสองโดน ride ทับผมเปิดการ์ดสามใบบนสุดเรียงตามใจชอบครับ อืม เสร็จปุ๊บผม soul blast เอาคนหนึ่งจากคุกลงมา แล้วก็ skill เมื่อลงครับ counter blast นะไม่ใช้ดีกว่า call คนนี้ skill counter blast ทิ้งมือหนึ่งใบ เปิดการ์ดสองใบบนสุดครับเลือกว่าจะ call หรือไม่ call ก็ได้ ผม call ทั้งสองใบ โอเค แล้วคนนี้ขยับไปข้างหน้า จะตีนะครับ
ครับ
van 19,000ตี vanguard ครับ
เก้าแวนเข้าก่อนเลยเช็คเลย
เช็ค heal trigger heal ได้ พลังหนึ่งลูกให้ข้างนี้ อีกลูกหนึ่ง ให้ข้างอีกข้างหนึ่ง
ครับ
second check front trigger แถวหน้าปัดหมื่นแล้วก็
โอ้โห
ผมโยนหมื่นให้ข้างที่เป็นเกรดหนึ่ง
โอเค เช็คเนาะ damage เดียวเนาะ71
โอเค ข้างนี้38ตี vanguard ครับ
38อีกข้างเท่าไหร่อ่ะ
อีกข้าง41ครับ
อ่ะ38เข้า เช็คเนาะ74
ครับผม โอเค แล้วก็อีกข้าง41ตี vanguard ครับ
PG ทิ้ง
โอเคผ่าน turn เลยครับ
อืม อ่ะอย่างละสอง
เอาอย่างละสองใช่ไหมครับ
ใช่ เรียน้องเลือกแล้วก็โซมีเปล่าอ่ะ
มือ soul ไม่มี soul ครับ
โอเค
เรียสองใบแล้วก็ มือสองใบผมให้ ผมให้เกรดสองกับ เกรดสองครับ
ตอนนี้กี่ใบละ
ตอนนี้คุกมีแปด คุกมีสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบครับ
8ใบเนาะ อืม มืออีกใบหนึ่งได้จั่ว
มือแล้วเปลี่ยนเอาฮิวเข้าครับแล้วจบ
20,000เนาะ 33,000 41,000
ปล่อยครับ
เช็ค heal trigger ได้ heal เนาะ
ครับผม
พลังด้านนี้ เกรด2 PG
โอเคหนึ่ง damage ผม draw trigger ครับพลัง van จั่ว
พลังแวน30,000 38,000 43,000
ปล่อยครับเป็น Hexaorb
โอเคอันนี้ 30,000 40,000 53,000
หนึ่งสองสาม นี้เป็นสองสาม43การ์ดหมื่นการ์ด front สองใบครับ
โอเคผ่านเทิร์น
เป็น 63ก็ turn จั่วครับ persona อะไรเอ็กซ์ออฟจั่ว คอเก็ตหนึ่งครับ skill counter blast ทิ้งมือ ผมเปิดหัวกองสองใบ ผมเลือกจะ call ใบหนึ่งครับอีกใบหนึ่งเอาไว้หัวกอง แต่ผม call เกตสองครับ ใช้ skill Vanguard ครับ counter blast soul blast ผมเอา critical trigger แปะหัวกองครับ แล้ว van บวกได้ จะตีแล้วครับ
ครับ
23 31ตี vanguard ครับ
สามไดใช่ป่ะ
สามได้ครับ
สามไดแต่คีย์เดียวป่ะ ตอนนี้
ผมตอนนี้คีย์เดียวครับแต่ว่าผมโปะคีย์ไว้บนกองครับ
อ๋อเออว่ะ
แล้วก็เรียงไว้หนึ่งใบด้วยครับ
อืม ก็เป็นสองเรียงไว้หนึ่งใบจะเป็นสามคีย์ได้ อ่ะเข้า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 
Critical trigger ครับผมโยนคีย์ให้ข้างแล้วก็พลังสองลูกให้ข้างพลังสองลูกให้ข้างที่เป็นเกรดสามครับ
โอเค
second check over trigger ครับจั่ว
โอ้
เมื่อกี้คีย์ข้างนี้ฮะแล้วก็100 ล้านข้างนี้ฮะ
โอเค
แล้วก็ over trigger remove จั่วแล้วแล้วก็ บอกว่า
ได้ได้ใช่
turn นี้ rear guard ทุกใบของผมได้ฮะ
ไหม โอเค
โอเค
อันนี้พี่คีย์เดียวเนาะ
แล้วก็อีกได้หนึ่งฮะ
ใช่ไหม
ยังครับยัง
อ๋ออย่าง
ผมได้คีย์อีกหนึ่งใบนะฮะผม เมื่อกี้หมื่นข้างนี้ด้วย
โอเค
คีย์อีกหนึ่งใบผมให้คีย์ข้างที่เป็นเกรดสองแล้วก็ สองลูกให้ข้างที่เป็นเกรดสามครับ
โอเค
เป็นคีย์เดียวฮะ
คีย์เดียวเนาะ
ครับผม
ฟอนต์เนาะ
โอเค คนนี้100 ล้าน3ขีตี vanguard ครับได้
PG ทิ้งเกรดหนึ่ง
ถ้าผมเช็คได้ front trigger ผมสามารถ counter blast ให้เกรดสองลุกได้นะครับ skill เกรดสาม
แต่น้องได้ดูไพ่ไหมหรือเปล่า
ยังไม่ได้ดูครับ
โอเคงั้นPG เนี่ย
เช็คครับเป็น critical trigger ผม ออีกข้างหนึ่งครับที่เป็นเกรดสามสองลูก ตีต่อแล้วนะครับ
ครับ
ข้างนี้21 Persona Life 31 41 51 61 71 81 91 101 101,000ครับ
โอ้โห
สองคีได้ได้สองได้ เช็คได้ front stand rear ได้ครับ
อือหือ เข้า
Twin drive first check no trigger second check ไม่มี trigger
สองเนาะ
สองครับ โอเคผ่าน turn เลยครับ
ตอนนี้คุกมีกี่ใบอะ
3 4 5 6 7 8 9ครับ
มือน้องมีกี่ใบ
มีเจ็ดใบครับ
อืม อ่ะงั้นมือมาอีกหนึ่งก่อน
หนึ่งใบ ผมให้เป็นเกียรติหนึ่งครับจั่ว
แล้วก็ เรือแถวหน้ามีตัวไหนเกรดสองบ้างอ่ะ
มีคนเดียวครับคนนี้
เออเอาตัวเกรดสองอ่ะ
skill คนไหนนะครับ
ตัวนี้
อ๋อโอเค
เป็นเท่าไหร่
เป็น11ใบครับ
11ใบก็25,000ป่ะ
ครับผม
25,000สองทีเนาะ บวกหนึ่งทีทุกกันเนาะ ตีละ 38,000 46,000
Perfect Guard ครับทิ้งเกียรติหนึ่ง
มือเหลือกี่ใบ
มือละห้าใบครับ
ห้าใบเนาะ over trigger นี่ อันนี้ก็เพิ่มเป็นสี่คีสี่คีใช่ไหม
ครับ
เพราะมันคูณสองป่ะ
อืม สี่ขีด
ครับผม
PG คี อ่ะคีแค่ด้านนี้ พลังก็ด้านนี้
อ่า
ไอ้นี่ over trigger นี่มันบวกเป็น จากสองคีเป็นสี่คีป่ะเหมือนคูณสองป่ะถูกป่ะ
ครับ
คูณสองคูณ
ครับผม
สี่ครี ส่วนอันนี้คีหนึ่งเนาะก็เป็นสองคี
สามครับ
สาม
อ่ะนี่ก่อนเลย1 ล้าน
อ่า200 ล้านครับ
ตีไหม
ผมไม่มีครับผมปล่อยเลย
จะได้ไม่ต้องนับ อ๋อโอเค
อ่ะตาย
โอเคครับ
พี่บอมเล่นต่อไปครับเดี๋ยวผมไปแล้ว